สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากห่างหายกันประมาณ สอง ปี วันนี้เราก็แบบกลับมาแล้ว แต่กลับมาแบบเต็มระบบ เพราะว่าวันนี้เราเจอเพื่อนครั้งแรกในรอบแบบ ห้า ปี มาดูกันว่าจะมีใครบ้าง แต่ว่าเนี่ยเราจะแบบ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ตัดขนาดนั้น ก็คือแบบว่าจะถ่ายแบบให้เห็นแบบเรียวๆเลย โอเค ไปดูกัน ว่าวุ่นวายแค่ไหน โอเคคุยกันเลย
เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
ขออนุญาตคนออเดอร์นะคะลูกค้ารับเป็นช็อกโกแลตลิงอดิงนะคะหนึ่งรายการแล้วก็จะเป็นมะม่วงไซส์ S ไม่เปลี่ยนรสชาติหนึ่งรายการนะคะแล้วก็จะเป็นโกลันนะคะรสชาติจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ mint choc นะคะแล้วก็จะเป็น เชอร์อีสแลนด์โรสนะคะหนึ่งรายการแล้วก็จะเป็นมะม่วงไซส์ S อีกหนึ่งรายการนะคะ
อันนี้อะไร บล็อกนี้
แล้วก็เป็นซิงเกิลสกู๊ปมะม่วงเชอร์เบตนะคะหนึ่งรายการ แล้วก็เป็นช็อกกี้ทอฟฟี่แฟนซีหนึ่งรายการนะคะแล้วก็เป็น
พาเพื่อนมากินสเวนเซ่นครั้งแรก
มัทฉะช็อกโก้คิทแคทนะคะหนึ่งรายการรสชาติครีมจะเป็นช็อกโกแลต
พาเพื่อนมาอีสเวนเซ่น
แปลงแล้วแกก็ไม่ฟังว่าเขา พูดอะไรบ้างแล้วก็เอามาผิดแล้วก็วีน
ฉันจำได้ทุกอย่าง
แล้วก็เป็นแอปเปิลแคนเบอรี่หนึ่งลูกนะคะ
แล้วก็
ขออนุญาตเก็บเมนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะเอากูไปฟังฉันจำได้หมดเข้าได้หมด โกรัช
บิลลี่ก็ว่าแบบเป็นยังไงบ้างบุรีรัมย์โอเคไหม
ดี
อืม
คืออันนี้วัยรุ่นสยามปะวัยรุ่นสยาม
มาเสริมได้จะบอกว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นยาว
อีนัทง่วง
พาเพื่อนมาอีสเวนเซ่น
คือนี่คือเป็น first time ในในในมหาสารคาม
เออ
ไม่คิดว่าสเวนเซ่นจะขายดีขนาดนี้คือโซเอาทุกเมนูคือ
เออเครื่องพัง
รู้สึกวันนี้รู้สึกรู้สึกผิดหวังเล็กๆตรงที่ว่าทุกอย่าง
เครื่องพัง อยากกินบิงซูทั้งชีวิต
เออแต่
แบบบิงซูครั้งแรกคือเครื่องพัง
เออ
คือไม่เข้าใจ
อืมน้อยอ่ะ
อันนี้คืออะไรดิดาแอบดูคนอื่นเขาเล่นโทรศัพท์เอายังไง
หน่อย <laughs>
สู้อีนี่ก็สู้
ไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ่ายไปทำสารคดีเหรอคะ
อ้าวอีเจอมึงอะสารคดีคนเดียว
เอาสารคดีสัตว์โลกไง
บิลลี่เหมือนแบบว่า member ในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทเลยอ่ะ
มาโฟร์ตี้เอท
เอาแกเก่าแล้วเขาเป็นนิวจงนิวจีนกัน
โจรินโจรินโฟอีฟ
โจลินกู
เอออันนี้ยัง บี เอ็น เค อยู่แกเอ๊ะแกเป็นนี่เด็กแกเป็นโอตะปะ
เออตับคูไอพี่บนของเกลตับ
อุ้ย อะไรนะแกบูลลี่พวกโอตะมันจักรแลเป้ยาวเหม็น
ดี
จะกระเปีย
แล้วส่งไปเลย
แต่แกบอกว่าแกอยากเป็นแบบว่าสมาชิกวง บี เอ็น เค อันนี้จริงหรือไม่
ฉันไม่เคยพูดฉันเกลียดมาก
อันนี้จริงไหม
ไม่จริงฉันขอแก้ข่าวตรงนี้ฉันไม่
อืม
ตอนนั้นแกยังเป็นคุกกี้ฟอร์จูนเลย
ชอบ ไหนได้ได้ไง
ฟอร์จูนคุกกี้
กี้ฟอร์จูน
เอ เค เอ นนท์มีแฟนแล้วนะ แล้วก็จะแต่งงานเร็วๆนี้
โอ
ใช่
้
ขอประกาศลงสื่อตรงนี้เลย
กลัวอะไรเกรงใจอีเจด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกัน
เป็นไร
อัปเดต
เริ่มจากใคร
เจเจก่อน
เริ่มจากมะตูมก่อน
อาเลเหรอ คือเมื่อกี้ฉันไปกินไอ้ยาโยอิมาใช่ไหม
เออยังไง
แล้วแบบฉันไอ้ปุ้ยมันสั่งข้าวหน้าหมู
อืม
ฉันน่ะยอมไม่ได้หรอก
เออ
ฉันก็เลยสั่งข้าวหน้าหมูทอด
อู
เออ
เอ้ อฉันต้องอัพขึ้นไปอีก
ให้มันต้องข่มต้อง
อ่
อ๋อแต่
ทับถม
า
หมูถ้าหมูอยู่เฉย
ได้ฉัน ฉันกินน้ำเปล่าอีเจตอนแรกหิวน้ำเปล่าเอาน้ำโค้กโค้ก
กิน
ไม่คือคนอ่ะชอบทำตัวเหมือนแกปุ้ย
เออ
อ๋อ
เออแต่ต้องเหนือกว่า
ก็เหนือกว่าเลยดีกว่าไม่อยากเหมือน
แกจะได้ว่าไม่เหมือน
เออ
มีอะไรเด็กให้ฉันเล่นไหมฉันอยากทำคอนเทนต์นะ
เอ๊ะ
ไปหากัน
จบแล้วเรื่องเล่าของฉัน
มันมาเวเดียวกันเดี๋ยวมันเป็นเวเดียวกัน
อ๋อไม่อยากเหมือน
ก็คนเหมือนกัน
เออมัน
สไตล์เดียวกัน
ไลน์เดียวกัน
จะสื่อว่าตัวเองเป็น original คนแรกเป็นมาดามเอ้ยเป็นอดัมเป็น Adam and Eve
โอ้โห
ยิ่งกว่าคนไทยคนแรกคนไทยคนแรกของ
เออ
อืม คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร
ไม่ต้องพูดทำแล้วถ่ายกันแหละตั้งกล้อง
สบตากับกล้องจบ โอ้ยเหี้ยมึงบ้าไปแล้วกูว่านะ ไปกันค่ะไปกันต่อ
เป็นแกสั่งอะไรไป
สั่งปลากระพงทอด
ผมก็ไม่ได้สั่งอะไรไปเมื่อกี้
ลิงอะดิงช็อกโกแลต ช็อกโกแลตลิงอะดิง
โอเค อนนท์เมื่อกี้สั่งอะไรไป
ฉันสั่งไอติมช็อกโกแลตที่มันใส่ช็อกโกแลตนั่นแหละ
แตงแตงเมื่อกี้สั่งอะไรอ่ะ
สั่ง Go Rush เปลี่ยนออกรสชาติไอศครีมจากมอคค่าเป็น mint choc ค่ะ
อ่าเหงื่อใช่ไหม
เดี๋ยวจ้าจะได้กูไง
เออ
พอกูถ่ายก็แกก็ไม่ตั้งใจแบบก็พูดแหละมึงขายกกล้องมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เอาเรื่องทางกันไปเจอ
สภาพ
เอออีเจ๊สั่งอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้สั่งอะไร เฮ้ยพูดออกมา
เอ้า
ไม่พูด
ไม่ได้ ไม่ได้
เมื่อกี้แกสั่งอะไร
อะไร
เมื่อกี้แกสั่งอะไร
มีเม มีเมมถึงเหรอ
แกสั่งอะไรปุ้ยเมื่อกี้
ฮะเมื่อกี้เหรอฉันสั่งอย่างละหนึ่งเอามาเลี้ยงคนทั้งร้านด้วย
แกสั่งอะไร
อุ้ย
อีเจรอดูอีเจอีเจจะขนาดไหน
เลี้ยงคนข้าง
ทั้งสารคาม กินฟรีในนอนเกิดอีเจ
มาแล้วเมนูแรก
ไอ้ดาวเองน่ะต้องกินพร้อมให้หมด
มันต้องมีอะไรรองหรือเปล่ากลัวว่ามันจะ
ไปเลย
มันจะเปื้อนร้านไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ไม่มันต้องรองมันกลัวมันเปื้อนร้านเราต้องเช็ดไง
มาพูดนะคะ
แกต้องแบบ
ซึ่ง
ใช่
สั่งเบียร์
ใช่
ตัวแม่นะมานั่งกินเบียร์ในร้านไอศกรีมสุดยอดมากอุ้ยตุ๋ย
เฮ้ยของแกน่ากินอ่ะ
ริงอะดิงซันเดย์เหรอมันคืออะไร
ฉันสปริตน้ำลายออกหมดแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่ถ้าไม่กลัว
แกไม่กลัวเชโร่อู้
แล้วของใครนี่
ของใครอ่ะ
ใครกิน
อ๋อ
ใครกินมิ้นท์
I love mint choc
ใครกินมิ้นท์ตอนไหน
แกไม่ชอบกินมิงชองไม่ใช่เหรอ
เอ้า
กินมิ้นท์ตอนไหน
เฮ้ยแต่ไม่ชอบกิน mint choc
เออแต่เจ๊ชอบว่าให้เจ๊เลย
แอดต้องอีเจอสั่งอีเจอมัน
มาแล้ว
แอดดูมันสั่งแต่ที่ฉันกินไม่ได้สักอย่างแต่ละคนอ่ะ
อุ้ยหก
ถามถามว่าอะไร
อุ้ย
ของใครอันนี้น่าจะของไอเจไหม
อุ้ยจะต้องกินมะม่วง
เฮ้ยเมนูเดียวกันกับพี่
อุ้ยหก
เออแล้วก็มีมะม่วงอีกก้อนหนึ่ง อีเจอเฮี้ยมากมันคือการที่ทุกคนสั่ง
แกสั่งอะไรน่ากินของฉันจังเลยอ่ะ
สั่งมะม่วง
เออ
เขายังไม่ได้ช้อนขอช้อนหน่อย สั่งอีกเหรอ ได้เลย ยี่ชมสั่งอีกเพิ่ม
ขออนุญาตทานเลย
ไม่มีเจ้ารอบนี้นะไม่มีเจ้า
เต็มที่เต็มที่เอาเลย ชมถ่ายรูปรวมเพื่อน อยู่ตรงหัวโต
อ่ามาแล้วอันนี้น่าจะของอีเจไหมขออนุญาตนะคะ
อ๋อบิลลี่มาแล้ว
แกอีชมสั่งไอติมเพิ่ม
เจเจ นี่ค่ะนี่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 ของฉัน
เออเบลลี่สั่งไปสีดำมาก
สีดำ
ของใครเอ่ย
ลูกนี้เอาสตรอเบอรี่ดีกว่า มันน่าจะหวานจนเกินไป
ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งถูกต้องครบถ้วนนะคะ
ไอ้ครบทุกคนยัง
ใครยังไม่ได้ช้อนมีไหม
ได้หมดแล้วจ้ะ
เอียได้ช้อนยัง
หน่อยแต่งหน้า
อยากให้เพื่อนรู้
ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วจ้าแล้วก็จะกลับกันแล้ว
อืม
เขาด้วย เราใช้ก็หน้า
เออ เออ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
อันนี้ขอให้ทุกคนฝากฝากไอ้นะครับฝากผลงานตัวเอง เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ทุกคนฝากผลงานของตัวเองก่อนนะฝากผลงานหน่อยเร็วช่วงนี้ยังไงยอดเยิด
อ่า อ่า
เออ
ติดตามได้นะคะเพจโรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติเดี๋ยวเห็นหน้ากิติพัฒน์อยู่ตรงนั้นแหละ รักมากอ่ะส่งไม้ต่อ
เออแต่
ตอนนี้นะคะก็เป็นครูอยู่ตามได้ที่
ปัดกล้อง
ไอ จี ที ที ดี ที ดี ที เก้าตัวแต่แต่อย่าลืมไปกดไลค์เอ่อ Reels อันล่าสุดด้วยนะคะที่กระชอนเมกะทีช็อป
เออแล้วคนนี้ใครฝากให้ฝากได้ไหม
ฝากงานฝากผลงานที่ติดตามที่ไหน
งานตรงงานแต่งอ่ะ
เวิร์กช็อปครับ เออเออว่าชอบ
มดช็อปซื้อได้ค่ะฟิลเลอร์โบท็อกทุกอย่างอันนี้ขายจริงก็ติดต่อไม่หยุดเนี่ย
อ้าวจริงไหมเนี่ย อ้าวเหรอ
เออ
ซื้อได้ค่ะ
แกฉีดอะไรไอ้ขาวๆได้ไหม
อ๋อเออฉีดแล้วมีข่าวจริงเหรอเมโสโปเตเมีย
มีเมโสโปเตเมียมี
มันขาวไหม
เฮ้ยอันนี้มึงพูดจริงหรือพูดเล่นเอาดีๆสิ
ขายจริงไม่เห็นเลยนะยุกยิกยุกยิกอยู่นี่
เดี๋ยวเฟซ มึงเมโสโปเตเมียไป
เมโสโปเตเมียไม่ใช่
ขายทุกอย่างแต่มึงก็มึงมีหมอไหมถ้ามึงไม่มีก็จะ
อีเจชอบหมู
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวได้กระเป๋านิดนึง
พูดไปได้ยังไงครับอะไร
เดี๋ยวฉันอ่ะจะไปเรียนหมอหกเดือน
เออเหมือนไม่นี่ไงคุณแม่หญิง
เออมีมีหมอหกเดือนอ่ะเ
เอาอีเจเอาอีเจฝากผลงาน
อันนี้เพื่อนจะไม่ได้ฝากอะไรบ้าง
ดี๋ยวเอ้ย
เอาผลผลงานเหรอ
เออ
ก็ถ้าอยากติดตามชีวิตฉันก็ inbox มาเดี๋ยวจะให้รหัสไอ้กล้องวงจรปิดที่บ้านแล้วเปิดดูเลย
เฮ้ยที่บอกอะไรนะหานะ
รหัสเอที
เออเออ
เอ็ม
รหัสกล้องวงจรปิด
เป็นรหัสเอที เอ็ม ได้ไหม รวยไม่จริงนี่มาสำหรับผลงานของน้องปุ้ยนะคะ
ได้
ติดตามได้ที่ OnlyFans
เออ
เดี๋ยวติดตาม
TikTok อะไรเร็วๆได้คนเอามาใช้แผ่นเสียงเยอะ
TikTok เออ อย่าลืมมาใช้แผ่นเสียงกันนะคะแผ่นเสียงที่ จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เหมือนกันจีรานสี่หกแปดมั้งสามสักสามเลขนั่นแหละมีสามเลข
ๆน่าคนยูทูบ
แอดก็จะเอาลงยูทูบ
ไม่รู้แหละไม่รู้
เราไม่ดูหรอกสรุปคืออะไร
อ่ะฝากผลงานเลย
รีกับ
อ่ะฝากติดตามนะครับงานบวชเร็วๆนี้เจอกันได้เลยที่นางรองนะครับผม
วันไหนอ่ะขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นเดี๋ยวจอขึ้น
เอ้ย <laughs> ไม่มีย้ำกำหนด
เอา
แกใส่
เวลาแน่นอนไม่ได้เจอกันปีหน้า
พูดแล้วกลัวใส่ตูนให้ด้วยเด้อ
เออ
เดี๋ยวเสียงตูน
ฝากติดตามผลงานทุกช่องทาง
ช่องทางช่องแบบโอบกเออช่องจอ
มาฝากติดตามเนาะผลงานเนาะว่าเราจะกลับมารวมตัวกันใหม่
ผลงานมึงไม่ให้ผลงานของพวกนี้
อ้าวเหรอ
เขามีการทิ้งท้ายชวนให้มาดูเรา
กดนะ
อ่าเอา
อีกทีได้
นะ
โอเค
ไหม
ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะ ช่องอ่าที่เอ่อ เจ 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 Creative
เจเจเคลียร์
ยังไม่ก็ยังไม่สร้างเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสร้างแล้วก็ติดตามนะเดี๋ยวจะไปสร้างให้เย็นนี้เนาะ
ยังไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมี อันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องฝากอะไรมากก็ทุกคนก็ดูนี่อยู่แล้ว
ใช่คนเหรอไหนดูซิใช่คนเปล่า
อ่าก็ติดตามเหมือนเดิมคนที่เป็นคนที่เป็นลูกเพจนะคนที่เป็นแบบอะไรนะ
เออ
subscriber อ่ะก็มาดูแล้วก็กดกระดิ่งด้วยบางคนอ่ะดูอย่างเดียวไม่กดเลยนี่ก็ต้องเสียแบตเตอรี่
แกรักพี่นัทไหม แกรักพี่นัทไหม
ก็รักก็เลยแบบเสียแบตเตอรี่มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็มานั่งหัวเราะกันหัวนั่งหัวเราะฟรีอีก
แล้วแก แกชอบใคร
ฉันชอบอันนี้
แล้วใครชื่อฟิล
ฟิลคือไอฟิลก็คือแบบไอ้นั่นทั่วไปอยู่แล้ว
ฟิลเป็นใคร อ๋อ
ทุกคนชื่อฟิลได้หมดใช่ไหมลี่
อ่ะคำถามสุดท้ายก่อนปิดคลิป
อืม
แกเกลียดใครที่สุดในกลุ่ม
เรา ตอบ ใช่คนนั้นคนนั้นคนที่ ไม่ขาว
อ๋อ
จบ
มีข่าวสุดในกลุ่มจบบาย
ว่าไหน
ไม่แล้วมันพูดเสร็จแล้วมันก็และตามมาไง
แล้วถามแกบ้างแล้วแกเกลียดใครที่สุดในกลุ่ม
นะ เออ คนที่เป็นไอ้เนี่ยหุ้นส่วนกับชอบกะเพรา
อ๋อคนส่วนใครวะแก
ฉันก็ไม่รู้
เออไม่รู้เหรอ
พี่แตงเกิดใคร
แกว่าแกว่า
นี่แหละ
แกว่าแกอ่ะฉันขอคำถามสุดท้ายแกคิดว่าเพื่อนในกลุ่มคนไหนจะแต่งงานก่อนเพื่อน
เราตอบมาแล้วดิ
ไข่ถามคนอื่นบ้างได้ไหมถามกูสองคำถามเลยเหรอ
ถามเอาแกก่อนเลย
ไอ้ เอ
เออ
เออ airtime
อ
เออ
เยอะนะเว้ยดาว
โอเค อักษรย่ออักษรย่อ
ต่อต่อ
อ๋อต่อต่อ
กับมอดอ
เฮ้ย มอดอเลยเหรอ
แล้ว
มะโดด
อ่ะคำถามเมื่อกี้แต่งงานไว้สุดนะต่อไปแกไปแกตอบนะ
อ่ะ เก่งใครที่สุดในกลุ่ม
ได้นี่ครับแจกคำตอบได้คำแจกมา
คำถามของแกแกคิดว่าใครจะมีลูกก่อนเพื่อนในกลุ่ม
ก็ผ่านตอบผ่านคนที่ตอบมาแล้ว มีไปแล้วเข้าเรียนแล้ว
อ๋อ
มีแล้ว
แล้วจบ
มีแล้วอยู่ปสี่
แล้วก็กลับมา อ่ะฉันให้ถามบ้างไหม
แกเหมือนแฝดเลยอะ
เออ ถาม
แกจะเหมือนโฆษณาน้ำน้ำอะไรน้ำดื่มราชพฤกษ์อะ
เอาเลยแตนมึงเอา ถามมันบ้าง
เออมึงถามตัวเองบ้างสิกูถามบ้าง
ถามถามไว
ถามนี่
ไม่ถามเลย
ตอบไว
จริงหรือไม่ที่ปุ้ยชอบผอโรงเรียนตัวเอง
เย่อันนี้คือหึงเหรอถามว่าหึงเหรอ หึงหรือเปล่า
มาหลับ
เลิกลัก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 
จริงหรือไม่ที่คุณ พยายามหาวิธี ที่คุณพยายามถามหาวิธีให้ผมคุณหนาขึ้นจริงหรือไม่การที่คุณไดผมตั้งแต่ตีห้าเพื่อให้ผมหนาขึ้น
ทำให้มันดูเยอะ
จริง ทำไม ผิดปกติเหรอ ถ้าไม่ผิดปกติเหรอก็คนไม่มีผมผมร่วงทุกวัน
ผิดปกติ ไหนผมมันไหนไม่มีผมมันเป็นแบบไหน
เออเป็นตาเศร้าเนาะ
ใช่ไหม
เอ้ยอย่า
โอ้เลยยังไม่มีผม
เวียนเล่น
มา เดี๋ยวมันพาไปที่กรุงเทพมหานครมันมีอันนี้อยู่คลินิกกังนัมคลินิก
ตุ้ม ไปติดต่อคลินิกให้หน่อย
คลินิกอะไร พี่นัทไปไหนอะ
ฮะ
พี่นัทไปไหน
ไม่เห็นเหรอว่ามีมีมีโทรศัพท์โทรมาเป็นรูปหัวใจแล้วก็เขียนว่าตัว T กับตัว
เป็นรูปผู้หญิงขึ้นด้านหน้าไหม
T R คือ T ละ T รัก เออแล้วก็เลยเอาไม่ให้ยูทูบด้วยนะแล้วก็ฝากโทรศัพท์โทรให้ฉันด้วย
แล้วก็ต้องยูทูบไปด้วยมันมันปล่อยผ่านไม่ได้
ใช่เหมือนที่แบบ มันแบบเออเออเออ
เนี่ยพอดีคนฟังไม่รู้เรื่องอยู่อธิบายด้วย
อ่า เออเหรอ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออบ๊ายบายชาวช่องชาวช่อง
บ๊ายบายชาวช่องก่อน
บายบายชาวช่อง
ดาราหลักดาราหลัก
ดาราหลัก
เดี๋ยวถ้าแบบจะไปตามจิ้มทีละคนในโรงเรียนเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปดูสารคดีเอาใส่คุยเสร็จแล้ว
ไป
ไปคลิป